ที่อุทยานนาควัตรบ้านหนองบ่อ ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี อาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีจัดพิธีบวงสรวงไอ้ไข่นาควัตรเปิดทรัพย์ อาจารย์ต่อเข็มนาคราช อาจารย์โน้ตชิสนุ และเหล่าลูกศิษย์ที่มาร่วมทำบุญบารมีภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด
ให้กับท่านอาจารย์5 ดอกนะครับ
-19 ผู้ที่มาร่วมพิธีจะต้องสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงไอ้ไข่นาควัตรแล้วจะเป็นการรำถวายบูชา2ชุด คือรำชุดมโนราและชุดถวายฟ้อน นาคจอมกษัตริย์เก้านาคา โดยน้องนุ่นธิดาพรสายรัก หมอลำซิ่งสาวชื่อดัง และปิดท้ายด้วยการจุดประทัดถวายไอ้ไข่นาควัตร สำหรับอุทยานนาควัตรอุบลราชธานีเป็นที่ประทับแห่งองค์นาคราช ตั้งอยู่บนเนื้อที่2ไร่ประกอบไปด้วยลานเรืองแสง ที่ได้แนวคิดและแรงบันดาลใจมาจากลานกัลปพฤกษ์เรืองแสง วัดสรินทรวราราม หรือวัดภูพร้าว ซึ่งเบื้องหน้าเป็นเทวรูปเจ้าปู่ศรีสุทโธนาคราช ถัดไปเป็นรัฐจักรพรรดิคูหา ชื่อว่าถ้ำแก้วจักรพรรดิซึ่งประดิษฐานพระพุทธปฏิมาองค์สำคัญ คือสมเด็จพระมหาสุวรรณจักรพรรดิปางเปิดโลกขนาดความสูง 4 เมตร หุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ เป็นพระประธานในอุทยานนาควัตร ทั้งนี้อุทยานนาควัตรอุบลราชธานีเปิดให้ประชาชนและผู้มีจิตศรัทธาได้เข้าสักการะฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ภายในประดิษฐานองค์เจ้าปู่ศรีสุทโธเรืองแสง หนึ่งเดียวในไทย เจ้าย่าศรีประทุมมา และองค์สมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน พร้อมชมถ้ำนาคาจักรพรรดิไหว้พระเสริมดวง นมัสการพระบรมสารีริกธาตุ9ประเทศ พร้อมดูอาณาจักรของโบราณ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เลขที่ท่านเห็นก็คือ 78612 78612 ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ นี่คือประทัด นะครับของไอ้ไข่นะครับ ขอให้ทุกท่าน เกิดแต่สิ่งที่เป็นมงคลและดีๆ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ ในวันที่ 16 พฤศจิกายน ผมคิดว่า วันที่ 16 นี้ต้องมีเลข 7 ให้ทุกคนเห็นนะครับ เด่น 7 ให้ทุกคนเห็นไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 หรือเลขท้ายรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับ คิดว่ามีเลข 7 ให้เห็น ผมขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ไม่แนะนำให้ซื้อหวยใต้ดินนะครับ ต้องไปดูสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ท่านไปดูได้เลยครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลท่านจะปรากฏเห็นตรงนี้หรือเปล่า
นะครับ ได้อธิษฐานร่วมกับอาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีทุกคน